พายุโนรูนั้นก็ขึ้นฝั่งที่เมืองฮอยอันประเทศเวียดนามความเร็วลมเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ยังเป็นพายุไต้ฝุ่นอยู่นะตอนขึ้นฝั่งที่เวียดนามนะครับแล้วก็เคลื่อนตัวด้วยความเร็วประมาณยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงไปทางประเทศลาวว่างั้นเถอะนะครับหลายคนก็อาจจะได้เห็นภาพข่าวและว่าตอนที่ขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามก็ได้รับผลกระทบกันเยอะมากทีเดียวล่ะนะครับเพราะฉะนั้นครับทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดการณ์นะครับว่าพายุไต้ฝุ่นโนรูเนี่ยก็จะอ่อนกำลังเป็นพายุโซนร้อนพาดผ่านประเทศลาว ซึ่งเป็นปกติของพายุนะฮะท่านผู้ชมครับเวลาที่อยู่ในมหาสมุทรอยู่ในทะเลเนี่ยมันจะค่อยๆทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆแต่พอขึ้นฝั่งขึ้นบกว่างั้นเถอะนะครับผ่านประเทศต่างๆเนี่ยมันก็ ค่อยๆอ่อนกำลังลงจากไต้ฝุ่นก็จะกลายเป็นโซนร้อนกลายเป็น depression และสุดท้ายก็กลายเป็นหย่อมความกดอากาศว่างั้นเถอะนะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยเราก็ยังโชคดีอยู่ก็คือว่ามีประเทศอื่นเนี่ยมารับไว้ก่อนนะแล้วความเร็วลมค่อยๆลดทอนลงอ่อนกำลังลงนั่นเองนะครับโดยกรมอุตุก็คาดการณ์นะครับว่าพายุโนรูเนี่ยนะครับก็จะเข้าปกคลุมภาคอีสานตอนล่างนะครับบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญอุบลราชธานีก่อนจะอ่อนกำลังเป็นพายุ depression เนี่ยในช่วงวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้รับผลกระทบนะครับเต็มๆเลยในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างนะและล่าสุดนะครับในเพจของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยช่วง เจ็ดนาฬิกาช่วงเช้าที่ผ่านมาก็บอกว่าหลังจากพายุโนรูขึ้นฝั่งที่เวียดนามตอนนั้นเป็นไต้ฝุ่นนะตอนนี้ก็อ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ห่างจากอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีประมาณสองร้อยสี่สิบสามกิโลเมตร ก็อย่างที่บอกมันจะค่อยๆอ่อนกำลังลงเป็นปกติของพายุเวลาขึ้นฝั่งแล้วเพราะงั้นเถอะนะครับนี่ตอนนี้ก็ห่างไปทางตะวันออกของอุบลราชธานีสองร้อยสี่สิบกิโลนะท่านผู้ชมครับนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยของเราก็จะได้รับผลกระทบจากพายุโนรูเนี่ยในช่วงตั้งแต่ ยี่สิบแปด กันยาถึง หนึ่ง ตุลาคม จริงๆก็คือคาดการณ์ว่า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบละแต่ หนึ่ง ตุลานี้ก็น่าจะยังมีผลกระทบนะครับมีฝนตกบ้างนะครับนี่แหละช่วงนี้โดยนะครับข้อมูลของกรมอุตุก็บอกว่าในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากพายุโนรูเนี่ยก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ให้ระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดหาฝั่งนะฮะเพราะฉะนั้นบ้านเรือนที่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นทางน้ำผ่านทางน้ำหลากพื้นที่ลุ่มพื้นที่ที่ท่วมซ้ำซากนะครับหรือว่าชาวประมงที่ต้องออกหาปลาเนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยต้องระมัดระวังและติดตามข่าวสารจากภาครัฐให้ดีนะครับในช่วงนี้ส่วนคลื่นลมอันดามันแล้วก็อ่าวไทยตอนบนครับมีกำลังค่อนข้างแรงคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณฝนฟ้าคะนองเนี่ยคลื่นสูงประมาณสามเมตรเลยก็ได้รับผลกระทบกันไป ค่อนประเทศละนะครับโดยแยกแต่ละภาคเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับในช่วงวันนี้เนี่ยนะครับพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบจากพายุโนรูอย่างภาคกลางเนี่ยนะฮะจะเห็นจากแผนที่ส่วนใหญ่ก็จะสีเหลืองนะสีเหลืองก็คือพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักก็จะมีลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมรวมกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคต่อมาครับท่านผู้ชมครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเห็นนะจะมีสีแดงเลยก็จะเป็นจุดที่พายุโนรูเนี่ยนะครับจะเข้ามาปกคลุมประเทศไทยเข้ามาบริเวณตรงนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่สีแดงคือพื้นที่ที่จะมีเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากนะครับก็จะมีสุรินทร์ศรีสะเกษอำนาจเจริญและอุบลราชธานีนะครับนอกจากนี้พื้นที่อื่นๆเนี่ยก็แทบจะทั้งภาคว่างั้นเถอะก็จะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับก็คือสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรนครราชสีมาและจังหวัดบุรีรัมย์ภาคต่อมาครับท่านผู้ชมครับก็คือภาคตะวันออกนะครับภาคตะวันออกก็จะเห็นนะก็จะมีสีแดงเถือกอยู่ สองจังหวัดเป็นประจำเลยก็คือจันทบุรีและตราดส่วนพื้นที่อื่นทั้งภาคครับครอบคลุมเลยฉะเชิงเทรานครนายกปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองก็เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักจันทบุรีบางอำเภอบางพื้นที่ก็เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักด้วยเหมือนกันนะครับส่วนภาคใต้นะฮะนี่ภาคใต้แม้ว่าจะอยู่ไกลนะแต่ว่าก็ได้รับผลกระทบครับมีระนองพังงาภูเก็ตตรังสตูลพูดง่ายๆว่าเป็นจังหวัดในฝั่งทะเลอันดามันนะครับที่จะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนี่แหละครับก็ครอบคลุม เกือบครึ่งประเทศเลยที่จะได้รับผลกระทบจากพายุโนรู ในช่วง สามสี่ วันนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามข้อมูลข่าวสารการเตือนภัยจากภาครัฐจากท้องถิ่น นะครับไม่ว่าจะเป็นเทศบาลอบตนะครับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานต่างๆนี่แหละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้สำคัญมากนะเดี๋ยวพื้นที่ที่เขามีการเตือนภัยไว้แล้วนะครับแล้วก็หวังนะฮะว่าจากการที่คาดการณ์ว่าเวลาพายุเนี่ยขึ้นฝั่งเนี่ยมันจะอ่อนกำลังลงเป็นปกตินะท่านผู้ชมครับนี่แหละฮะอย่างข้อมูลนะประเภทของพายุนะครับในพื้นที่แถบนี้นะฮะท่านผู้ชมครับก็จะมีไต้ฝุ่นซึ่งเป็นประเภทที่รุนแรงที่สุดและความเร็วลมเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นโนรูเนี่ยช่วงก่อนหน้านี้ถือว่าเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นนะเพราะว่าความเร็วเนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงไปสูงมากแต่ตอนนี้นะครับมันก็จะลดกำลังลงเห็นไหมฮะพออ่อนกำลังลงเป็นโซนร้อนความเร็วลมจะอยู่ที่ หกสิบสองถึงหนึ่งร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงและพออ่อนกำลังลงอีกก็จะกลายเป็นพายุ depression นะครับซึ่งจะมีความเร็วลมเนี่ยน้อยกว่า หกสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าอ่อนไปกว่านี้มากๆก็จะกลายเป็นหย่อมความกดอากาศแล้วนะครับนี่แหละครับคือประเภทของพายุชนิดต่างๆและความเร็วลมซึ่งแน่นอนครับยิ่งความเร็วลมมากอย่างไต้ฝุ่นอย่างโซนร้อนนี่ก็จะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างเกิดน้ำท่วมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเป็นข้อมูลนะประเทศไทยเราเนี่ยเคยเกิดพายุไต้ฝุ่นนะครับพัดเข้าประเทศไทยแบบจังๆเนี่ยแค่ครั้งเดียวนะฮะก็คือพายุเคและเป็นพายุที่ ก่อนจะขึ้นฝั่งเนี่ยเลี้ยวไปเลี้ยวมาพอขึ้นฝั่งจากอ่าวไทยบริเวณชุมพร แล้วก็ออกทางทะเลอันดามันก็ยังเป็นพายุไต้ฝุ่นต่อไปแล้วไปบังคลาเทศนะครับส่วนพายุลูกอื่นๆแม้ว่าจะมาแบบไต้ฝุ่น แต่พอเจอเวียดนามเจอกัมพูชาอะไรก็แล้วแต่ก็จะอ่อนกำลัง เป็นอย่างเต็มที่ก็เป็นโซนร้อนนะครับประเทศไทยเราเนี่ยยังไม่เคยเจอพายุไต้ฝุ่น แบบเข้าแบบเต็มๆนะนอกเหนือจากพายุเกส่วนใหญ่เต็มที่เราก็จะเป็นพายุโซนร้อนหรือ depression นี่แหละครับท่านผู้ชมสิ่งสำคัญนะครับอย่างที่บอกครับว่ามีการเตือนภัยพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักฝนตกหนักมากเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับถ้าท่านผู้ชมประสบปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมนะครับน้ำป่าไหลหลากอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดว่านะครับยังไม่มีหน่วยงานภาครัฐท้องถิ่นเข้าไปช่วยเหลือเขาอาจจะยังไม่ทราบหรืออาจจะกำลังระดมไปช่วยเหลือจุดอื่นๆเนี่ยนะครับถ้าประสบปัญหาเดือดร้อนก็นี่แหละครับถ้าคิดอะไรไม่ออกก็สายด่วนปภไว้ก่อนหนึ่งเจ็ดแปดสี่ โทรไปก่อนนะฮะสายด่วนมันก็จะเชื่อมต่อไปยังในพื้นที่ของท่านนี่แหละจะได้มีการแจ้งข้อมูลข่าวสารว่าตอนนี้เดือดร้อน ประสบปัญหาอุทกภัยต่างๆต้องการได้รับความช่วยเหลือเร่งด่วนอะไรก็แล้วแต่นะครับโทรสายด่วนหนึ่งเจ็ดแปดสี่ภาครัฐก็จะได้ทราบข้อมูลว่ามีประชาชนตรงจุดโน้จุดนี้ กำลังได้รับความเดือดร้อนจะได้ระดมกำลังไปให้ความช่วยเหลือนะครับท่านผู้ชมครับแม้ว่า เราก็รู้มาก่อนหน้านี้แล้วว่าโนรูกำลังจะมาเนี่ยนะครับภาครัฐก็เตรียมความพร้อมนะครับในการที่จะรับมือกันอยู่แล้วแต่แน่นอนนะครับเมื่อเข้ามาแล้วเกิดอุทกภัยมีประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะครับถ้าเกิดนะครับท่านเดือดร้อนต้องการได้รับความช่วยเหลือและยังไม่มีหน่วยงานต่างๆไปช่วยเนี่ยก็สายด่วนเลยนะฮะหนึ่งเจ็ดแปดสี่ได้เลยก็ยังคงต้องเกาะติดกับพายุโนรูนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นเพราะว่ายังคงต้องประเทศไทยของเราเนี่ยยังคงได้รับผลกระทบจากพายุโนรูเนี่ยอีกประมาณ สามถึงสี่ วันเลยทีเดียวก็ติดตามข้อมูลข่าวสารกันดีๆนะครับท่านผู้ชมครับ